สวัสดีพี่น้อง FC สุคนครับ พาพี่พาน้องมาแกง ปลาค่อใส่มดแดงครับมื้อแลง ยามมื้อแลงครับ บรรยากาศเย็นๆครับ <coughs> ไปแง่มาบางแลงครับ ต้นอยู่ข้างนาครับ ต้นส้มโอครับ วัตถุดิบเฮามีพวก ต้นหอมครับ ผักชีครับ ผักอีตู่ครับผม หอมบัวเฮา และปลาค่อครับ ปลาค่อเฮาใส่น้ำเกลือเรียบร้อยครับ ล้างเรียบร้อยครับพี่น้อง เฮาก็ไปเบิ่งครับบาดนี้ หม้อเฮาค้างเรียบร้อยครับ ใส่มะขามเปียกลงไป น้ำปลาร้าครับ เป็นบักพริกสดตำเรียบร้อยครับ หม้อเดือดได้ที่แล้วครับพี่น้อง วัตถุดิบเฮาพร้อมแล้วครับ หม้อเดือดครับ ใส่เลย ลงไปเลยพี่น้อง ใส่ลงไปเลย บ่ต้องคนครับ เดี๋ยวมันคาว รอให้เดือดจักคราวจั่งค่อยใส่พวกมดแดง แล้วก็ผักที่เฮาเตรียมไว้ครับพี่น้อง บรรยากาศอยู่ท่งไฮ่ท่งนาครับ ไฟฟ้า มีไฟฟ้าใช้ครับ เป็นโซลาร์เซลล์ครับ อยู่ท่งนี่ครับ นี่บ่ได้อยู่บ้าน ในบ้านครับ อยู่ท่งนาครับ บรรยากาศครับ ครับ หม้อเดือดแล้วพี่น้อง บาดนี้ใส่ผงอูมามิครับ ผงชูรสครับ ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง มดแดงครับ พร้อมแล้ว เดือดแล้วครับ เทลงไปเลยพี่น้อง แกงปลาค่อใส่มดแดงครับ ใส่ไข่มดแดงครับพี่น้อง แซ่บๆครับ ยามแลง ผักครับ พร้อมแล้ว หม้อเฮาก็ได้ที่แล้วครับบาดนี้ เสียงกับแก้ก็ฮ้องนี่พี่น้อง อยู่ทุ่งนา กับแก้ต้องฮ้องซุมื้อครับ ฝนสิตกจั่งใดพี่น้อง หอมห่วยๆ ครับ แต่แซ่บครับมื้อนี้ ปลาช่อนไข่มดแดง
ไปทอดไข่กิน ไปทอดไข่ไปเลยล่ะ ไป เอาไปต้มปลากินได้นะ
ครับ มาเบิ่งกันครับบาดนี้ ได้ที่แล้วครับ เอาพดลวงๆ ครับผม หอมห่วยๆ ครับ ต้มปลาค่อใส่ไข่มดแดงครับ ฝากพี่น้อง FC ครับ กดไลค์กดติดตามครับ เป็นกำลังใจให้ทุกๆ คลิปในการถ่ายทำครับผม อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าครับพี่น้อง ก็แซ่บแลงนำกันครับผม ช่องแอดคนไกลบ้านนะครับเด้อ กดติดตามครับ กดไลค์ครับผม ผิดพลาดประการใดขออภัยล่วงหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ